ต้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เมื่อนี้มาอยู่กับช่องพี่อ้วนไมโครสิงคือเก่าเหมือนเดิมครับ มาเมืองการเฮ็ดงานครับ เมืองรถไมโครเก่าละพี่น้องเอ้ยมีอย่างล่ะ ไอ้ขุดสาครับ ขุดสาถ้อยดีนะครับพี่น้องครับ ถ้อยไว้ข้างเทิงครับ แล่นกันอยู่สองคันนี่แหละครับพี่น้องครับ ข้างผมกับรถไถ กำลังดันนู่น วันนี้มากับเด็กดื้อครับ
เว้ยเฮ้ยดื้อ
มากับเด็กอ้วน ลูกไส้มึงกับพี่น้องอ้วนเพื่อนก็พอนี่แหละครับ อ่ะสวัสดีหน่อยสวัสดีเลย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
มื่อนี้มายังมื่อนี้
มาทำงาน
มื่อนี้มาเห็นงานกับพ่อบ่
อ่ะ
พ่อพ่อบ่มีเงินจ้างนี่
เออจ้างยัง
เออ
พ่อก็หาตังค์ซื้อรถดำกับจ่ายค่าเทอมเนี่ย
มา อืมจ่ายค่าเทอมบ่ลูก อยู่ปอได้แล้วแนะนำตัวกันนะอยู่ปอได้แล้ว
ผมไม่ใช่กิจว่าใจดีชื่อเล่นชื่อภูอยู่ปหนึ่ง เอฟ พี พี
อี พี อยู่โรงเรียนอะไร
ทอโรงเรียน เทศบาลทอ
เทศบาลทอสี่ ชื่อเล่นชื่อน้อง
ผู้
น้องภู พ่อชื่ออะไร
ไอ
โอ้แมนบ่ เพื่อนชื่อเกาไล่ครับพี่น้องครับ ป้าไผ่มันเขารูปเขาซ่องครับ
วันนี้เราอยู่รถอัพขับอะไรบ้าง วันนี้เราอยู่รถของลุง
ขุดบ่อสองลูกครับ
อุ้ย
ราคาบงกระโป ขุดซาครับ เพิ่งเริ่มขุดมื้อนี้แหละครับพี่น้องครับเมื่อวานกับปรับพื้นที่เคียริงอยู่ครับ เพิ่งลงได้มาได้สองมือครับ เดี๋ยวผมจะถอยไปเท่งสั่งบุญละพี่น้อง ส่วนข้านีไปเทพครับบอกกับรถไถอยู่ครับ ใกล้เต็มไปเอา ไปเต็มแล้วไปพี่น้องสวัสดีไป แม่นบ่เนาะตกฟองน้ำซะแล้ว <laughs>
โอ้ยทุกคนนะ ครับเดินแค่นะครับ แค่แล้วแค่แล้ว แค่ ทำให้เรามาเป็นแค่ครับผมค่ะ
อย่ามาตัวไหนพี่น้องมันสิจมคลองมัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ว้าว
นี่นะพี่น้องครับ มันสิกดซาหน่อยๆอีกหน่อยนึงอยู่นี่ครับแต่ว่า ลูกนี่มันสิยาวครับ สิกดยาวครับ อ่าคือเจ้าของที่เพิ่นครับกำลังเตรียมสิวางท่อลงครับ บรรยากาศยามนี้ก็หนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพกันนะครับ
โควิดกลับมาอีกแล้วนะครับ
ผ้าห่มผ้าเจีย โควิดก็กลับมาอีกแล้ว โอ้ยหาเงินได้แน่โควิดก็มาพาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สู้กันไปครับว่ากันไปโรคภัยไข้เจ็บมีบ่ได้อยากให้เป็น ไม่ยังไรหรอกพี่น้องอยากให้มาเมืองมาแย่งมาเมืองว่าการเฮ็ดงานหาเงินเฮานี่มันยากลำบากขนาดไหนครับ อยู่กาฬสินธุ์เนาะพี่น้องครับอยู่บ้านเล็กบ้านเล็กใต้ครับผม ตำบลเหนือครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแวะมาเล่นน้ำกันได้ครับ
กับน้องผู้ มาเล่นกับหนู มาผู้ใดบ้างดูกดไลค์กดแชร์นะคะ
ผู้ใดเมืองอยู่กดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับ เอาบอกฝากนะกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยนะครับ
กดกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้เลยนะครับ
กิ้งกิ้ง
ใช่กิ้งๆเลย
เงินเนี่ยมื้อไปโรงเรียนบ่
ไปสิ
ไปบ่
เราจะไปถามย่าดูก่อนว่าพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม ถ้าไปก็ไปถ้าไม่ได้ไปก็ไม่ได้ไป
กำลังสิจอบอลงครับเดี๋ยวผมสิถ่ายติดตามให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่ามันสิออกมางามบ่เป็นจังได ตอนนี้เขาได้เป็นรูปเป็นร่างครับพ่อก็สิเจาะขุดครับ เอาเป็นว่าพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปงานไปได้ เลขเครื่องในยังไงผมสิถ่ายทำให้เบิ่งอีกครับ ตอนนี้ เขาได้เป็นรูปเป็นร่างครับ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับ